สุจิระ
สุจิระ
ปารินิ
ปารินิ
พุตัมปี
พุตัมปิ
ตัง
ตัง
ภควันตัง
ภควันตัง
สรณังคัจฉามะ
สรณังคัจฉามะ
ธัมมัญจะ
ธัมมัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ละพยามะ
นัพพยามะ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
ธัมมวินัยเย
ธัมมวินัยเย
ปัปพัชชัง
ปัปพัชชัง
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
ตติยัมปี
ตติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
สุจิระ
สุจิระ
ปารินิ
ปารินิ
พุตัมปี
พุตัมปิ
ตัง
ตัง
ภควันตัง
ภควันตัง
สรณังคัจฉามะ
สรณังคัจฉามะ
ธัมมัญจา
ธัมมัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ละพยามะ
ละพยามะ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
ธัมมวินัยเย
ธัมมวินัยเย
ปัปพัชชัง
ปัปพัชชัง
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ปัปพัชชัง
ปัปพัชชัง
ยาจามะ
ยาจามะ
อิมานิ
อิมานิ
กาสายานิ
กาสายานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
คาเหตวา
คาเหตวา
ปัปพาเชธา
ปัปพาเชธา
โนพันเต
โนพันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
ปาทายะ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
ตติยัมปี
ตติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ปัปพัชชัง
ปัปพัชชัง
ยาจามะ
ยาจามะ
อิมานิ
อิมานิ
กาสายานิ
กาสายานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
คาเหตวา
คาเหตวา
ปัปพาเชธา
ปัปพาเชธา
โนพันเต
โนพันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
ปาทายะ
ปาทายะ
เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นะขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
ขอสินทิมายังพันเต
มะยังพันเต
สรณสีลัง
สรณสีลัง
ยาจามะ
ยาจามะ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
ตติยัมปี
ตติยัมปิ
มายังพันเต
มะยังพันเต
สรณสีลัง ยาจามะ
ยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่านะโมสามจบ
นะโม ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี
ปาณา
อทินนาทานาเวรมณี
นาเวรมณี
อภรมจริยาเวรมณี
ธรรมจาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
สาวาทาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี
สุราเมรยะมัชฌะมะฐานาเวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
วิกาโภ
วิกา
วิกา
ละโภ
ละโภ
ชนา
ชนา
เวรมณี
เวรมณี
นัจจคี
นัจจี
ตวา
ตวา
ทิตวิสู
วิสุ
สทัสนา
ทัศนา
เวรมณี
เวรมณี
มาลา
มาลา
คันทะ
คันธะ
วิเล
วิเล
ปานะ
ปานะ
ธารณะ
ธานะ
มันดนะ
มันนะ
วิภูสนา
วิภูสนา
ฐานา
ฐานา
เวรมณี
เวรมณี
อุจจา
อุจจา
สยนะ
สยนะ
มหา
มหา
สยนา
สยนา
เวรมณี
เวรมณี
ชาตลู
ชาต
ปรัชตะ
ปรัชตะ
ปฏิกหะ
ปฏิฆะ
นาเวรมณี
นาเวรมณี
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขา
สิกขา
ปทานิ
ทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขา
สิกขา
ปทานิ
ปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยา
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขา
สิกขา
ปทานิ
ปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ตรวจน้ำออกสื่อนามสกุลคนตายผู้ใดรู้จัก